หมัดเปล่าเหรอ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ย้ายโรงเรียนแล้วนะฮะ ผมก็ย้ายมาอยู่ โรงเรียน บ้านหนองกึ่มนะเออโรงเรียนอะไรวะเนี่ยหนองกึ่มเนี่ยอืม ก็ผมก็ย้ายออกจากนาลีแล้วนะก็ อยากหาอะไรใหม่ๆนะอืม ก็เบื่อที่เดิมๆอะไรเงี้ย ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างนะฮะเผื่อจะมีอะไรทำมากขึ้น ก็ผมก็ย้ายออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์โรงเรียนนะ โรงเรียนใหม่ก็ใครที่จะย้ายนะก็ต้องไปติดต่อสภานะแล้วก็ เขาจะยึด ทุกอย่างออกหมดเลยนะทั้งบัตรทั้งชุดนักเรียน บัตรมหนึ่งมสองแล้วคือย้ายต้องเรียนใหม่นะแล้วก็เสียเงินหมื่นนึงนะ ซึ่งผมก็ย้ายมาละ ก็โรงเรียนก็จะประมาณนี้นะก็เป็นตึกแบบ ตึกสูงและตึกใหญ่เลยนะฮะทีเดียวนี่ เป็นตึกใหญ่แล้วก็ นี่ก็จะเป็นจุดโพเซตเรียนเรียนโชว์สักหน่อยละกัน เรียนโชว์โรงเรียนใหม่ละละกัน อ่ากระดิกขาเก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบเอ็ด เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยร้อยเก้าสิบ เอ้ย ร้อยแปดสิบอือหือคิดผิดถูกปะวะ ผิดเออมันต้องร้อยเก้าสิบโอ้โหโง่ชิบหายโอ้โห คิดเลขผิดแต่เออขอแก้ตัวละกันลืมลืมลืมไม่ได้เรียนนานอะ สี่ หกบวกแปดสี่แล้วก็ ลดหนึ่งแปดบวกสาม ร้อยยี่สิบสี่ถูกปะวะ เออถูกครับโอ้โหครั้งแรกคิดผิดไปนิดนึง ก็เดี๋ยวจะพาดูโรงพยาบาลนะอืม โรงพยาบาลที่นี่ก็จะเป็น สองชั้นนะ นี่สองชั้น ก็เตียงเยอะอยู่นะที่นี่ก็โรงพยาบาล เอ้ยโรงพยาบาลอยู่ชั้นสองไม่ใช่สองชั้นนะ ก็ ผมก็คล่องอยู่คนหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเบิกรถแล้วกัน มีโรงเรียนมีแค่กี่คนวะ เก้าคนนะใครอยากย้ายตามก็ย้ายมา
เออนี่ใครเดี๋ยว
ใครตายในโรงเรียนวะ
นี่ไงเด็กใหม่อ่ะ
อ่าสวัสดีครับเด็กใหม่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับผม
ได้ครับ ชื่ออะไรเหรอครับ นี่ครับ
อ่า
จะพาไปไหนแล้วครับ
ครับ อ่าจะพาไปหาประธานครับผม
ได้ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
ครับผม
เสครับเส เสครับ ฮัลโหล เด็กใหม่ครับเส
เอาสวัสดีครับพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเอายังไงเอ่ยพอดีว่าย้ายมาจากโรงเรียนหรือว่าเข้าโรงเรียนใหม่ครับ
โอ้ย
ย้ายมาจากโรงเรียนใหม่ครับ
ย้ายมาจากโรงเรียนไหนเอ่ย
ย้ายมาจากนาลีครับ
อ๋อนาลีอ๋ออันนี้น้องไอ้เป้งหรือเปล่าน้องเป้งของแปะเขาหรือเปล่าที่ว่ายอมฝาก
ที่เขาฝากมาหรือเปล่า
ครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
ผม ผมจะไปเอาแปะอยู่ครับ ผมข้องใจ
อ๋อโอเคถ้าน้องแปะน้องอะไรโอเคครับผมก็อ่าผมจะบอกก่อนนะตามกฎที่นี่เนาะ
เดี๋ยวผมจะไปท้าตัวตัวครับ ครับ
อ่ากฎโรงเรียนนี้คือถ้าออกโรงเรียนจะเสียอยู่ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อ๋อได้ครับ
ถ้ากรณีย้ายโรงเรียนนะครับ
ได้ครับ
ก็จะมีการปรับอะไรสักเล็กๆน้อยๆสัก การดันอาวุธอะไรนี่เราจะช่วยกันเต็มที่เลยนี่เรามีอาวุธใหญ่ยังหรือว่า
ผมมี แต่ถังน้ำมันนะครับ
ฮะ มี
ผมพร้อมเผาอย่างเดียวครับ
ไม่มีอาวุธใช่ป่ะครับ
มีแค่ไม้ปักกะแลตครับ
อ่าไม้พู
<laughs> ไปภู
ครับ
ดีกว่าผมอีกพี่จัน
อ่าและอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คือ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาม่าผมสุก
<laughs> แล้วบอกเขาทำไมล่ะ
กฎของโรงเรียนมีอยู่สามสี่อย่างเองครับ คือหนึ่งเข้ามาในโรงเรียนขอให้ใส่ชุด
ได้ครับ
แล้วก็สอง คือเวลาสงครามโรงเรียนแนะนำให้อ่ามารวมที่โรงเรียนทุกคน
ได้ครับ
ครับผมแล้วก็อ่าหลังจากสงครามโรงเรียนเสร็จจะรีแลกซ์หรือว่าจะเล่นอะไร พากันเล่นได้ครับแต่ต้องเล่นตามกฎ เราจะย้ำย้ำตอนกฎนะครับเอากฎให้แน่ชัดเลยแบบเล่นเป็นนะเนาะ
ได้ครับ เป็นครับ
อันนี้ประธานของเรา อาจจะ
ประธานอย่าไปเคารพ
ครับ
เมาเมาหน่อย
ครับเพราะเขาไม่ตามตามปรากฏโรงเรียนนะครับผม
ครับ
เดี๋ยว
โอเคครับแต่อ่าผม
ขอลาออก
อยากมีอาวุธมีอะไรก็เรียนก็ได้ครับ
ลาออกใช่ไหมพี่
อะไรนะครับ
ถ้าอยากมีอาวุธมสามมอะไรก็เรียนครับเดี๋ยวผมจะดันให้
ได้ครับ
ได้ได้ตอนไปฟาร์มดันด้วยกันเดี๋ยวผมจะพาดัน
ย้ายเข้ามาหรือยัง
อ่า
ใช่นี่คนใหม่
อย่าอย่าแล้ว
เอาละผมแนะนำกฎให้ละน่าจะเข้าใจ
ครับ
อ่าแล้วก็พยายามอย่าอุ้มฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับ
นอกจากกางเกงเขียวห้ามอุ้มเลยครับผม
ได้ครับ
ชื่ออะไรนะพ่อหนุ่ม
อ่าอุ้มคือกฎของเราคือใครอุ้มโรงเรียนอื่นคือส่งเข้าคุกนะครับ
ผมชื่อเวงครับ ครับ
เฮ้ยอย่าต่อยกูดิ
หนุ่มชื่ออะไรนะ
ผมชื่อเวงครับ
หวิง
ครับ
อ้าวมาจากวัดเขาปะเนี่ย
มาจากนาลีครับ
อะไร
คนนาลีเราต้อนรับให้ดีเลยนาลีอ่ะ
หวิง หวิงเหรอ
ผมเคยอยู่วัด
ชื่อมันคุ้นๆเหมือนเด็กเก่าวัดเขาเลยนะ
ผม ผมเคยอยู่อยู่ครับ
โอ้นี่มันพระอาจารย์อาดาด้าปะเนี่ย
ครับผม
โอ้ยคุณใช่ไหมที่สอนผมกินอ่ะ
ใช่ใช่คือแล้วนี่ใช่แล้วคือน้อง
ใช่ครับ
โอ
แปะไง้
ยเนี่ยพระอาจารย์ผมเองน่ะ
ว่ามา
แต่ผมขอไปตีกับแปะก่อนแล้วกันครับ ผมนัดเขาไว้
โอเค
ตี
เพราะว่า
ตีเล่นเหรอ
ครับ ตีจริงจังนี่แหละครับ
คือ
ผมหมั่นไส้เขา
อืม ครับผมครับวันนี้ให้รีแลกซ์ก่อนพรุ่งนี้ก็ต้องทำตามกฎแล้วกัน
เจอกันนะพี่เหวง
โอเคครับ เจอกันครับ
อ๋อนี่เวงเหรอ
ครับ
อ้าวไอเวงนี่มาเฮ้ย
ครับ
โอเคก็ว่าใครโอเคพี่ติดตามเองอยู่นะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ใช่ใช่ดูทุกคลิปเลยนะ
ใช่เพราะว่าเรา
อืม
ผมก็ดูเขาอยู่เหมือนกันครับ
ดูช่อง
<laughs> ดูใครของวัดนาลีนะ
ดูช่อง ดูช่องพี่ด้วยนะไอช่อง Neofix เนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
อืมใช่แล้วเห็นเวงอ่ะเออท้อใจเหมือนกันพี่ก็เออน้ำตาแทบไหลที่เอ้เวงบอกว่าเอออะไรวะ
เดี๋ยวไปติดตามครับ
ใจจริงก็อยากอยู่วัดเขานะแต่เพื่อนมันทะเลาะกันทำไงได้วะ
อ๋อผมเข้าใจเรื่องดราม่าอยู่ครับ
เพราะว่าเออเข้าใจอะไรเราอยู่เพราะนั่นเราแป่งตั้งขึ้นมาเราปั้นช่วยกันขึ้นมาใช่เปล่า
ครับ
ใครเข้ามาวะ
โอเคครับผมใจมากเวงเดี๋ยวว่ากัน
แปะ แปะอาจจะตามมาก็ได้
ใช่
เขาบอกให้ผมย้ายมาก่อน
ใช่โอเค
เดี๋ยวก่อนอยู่คนโรงเรียนผมขอตีเขาหน่อยแล้วกัน
ครับผมได้ได้
อยู่นี่ครับ
ครับ
โอเคครับ
อยู่ไหนเนี่ย
มาย้ายโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวหาอะไรหน่อยฮะ เดี๋ยวตีต้อนรับเกงใหม่หน่อยแล้วกัน อืม เกงใหม่มันต้องแบบ เปิดเลือดหน่อยเว้ย ไม่งั้นมันจะไม่ซึมซับความเดือดหน่อย เดี๋ยวท้าสักคนเนี่ย แบบอยากโดนไล่ตีอ่ะ ขอสิบหนึ่งได้ปะ เก่งไปไหนวะเนี่ย <laughs> เก่งไปไหน ไม่เจอละ ตีแม่งไอ้นี่กันเลย เอาบ่วะ อืม เอาเบ้าเอาเบ้า
มึงเอาเปล่ามึงเอาเปล่า
มาดิ มาดิ ขอทีละตัวได้เปล่า ทีละตัวได้เปล่า
มาดิมึงไปรอข้างบนเลย
มาดิ มาดิ ฮึม เดี๋ยว หมัดเปล่าเหรอ ดิ
เอา อะไรอ่ะ แป๊บเดียวเองโถ่เอ้ย
แม่งเอ้ยโดนอีโม อ้าวชนรถกูอีก เดี๋ยวรถกูไปพา อ่าฟื้นละ อือหือเมื่อกี้โดน อีโมนะเออเมื่อกี้โดนอีโม นี่แอบชนรถล้มละ โอ้โหโดนเพลงอ่ะ เดี๋ยวกลับโรงเรียนกันแล้วกัน โอ้โหเฉียวเอาเฮ้ย มันเนอร์หรอขอโทษวะ โทษที ผมยังจำทางไปโรงเรียนไม่ค่อยได้เลยวะไปทางไหนวะ โรงเรียนต้องไปเส้นนี้นะ น่าจะไปเส้นนี้นะฮะ อือหือ ใครวะ เอาเปล่าไอ้สัส หาดิ เออเยอะว่ะ <laughs> หนีกัน <laughs> ดูมีคนเดียวอ่ะดูว่ามีคนเดียวมาดิ เฮ้ยเพื่อนช่วยดิดิ ไปโรงเรียนไหนวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนไล่โดนไล่ไอ้สัส เออมึงจะเอาต่อวะล่ะ มาดิมาดิ มาดิไอ้สัตว์ ตีแม่งให้
เติมเลือดก่อนเปล่าเติมเลือดก่อนหรือเปล่า
มาเลยไม่ต้องหลอกขี้ทีเดียวก็ตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs> อุ้ย
งอ
ฮัลโหลพี่ฟ้าพี่โป้งทำไมภาพผมค้างวะ
ไอ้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  มาเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน
อ้า มันเก่งจังเลย